ฮายสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวไข่คินเดอร์จอยตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่เราแกะไปแล้วนะคะ ค่ะก็ ด้านนี้นะคะเป็นของเล่น เมื่อกี้คลิปมันพลาดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย นี่ข้างในจะเป็นของเล่นพวกแบบนี้นะคะ มีอยู่ 6 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อุ้ยผัดอุ้ยตก 6 อย่างนะคะเขาให้มา นี่เป็นวิธีการต่อนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีเล่น ขออนุญาตไปต่อก่อนนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูวิธีเล่นนะคะ ไม่รู้ได้ไหม นี่นะคะ ให้ตัวนี้เข้าในนี้นะคะ ทำไมไม่ได้เลย ก็ตอนนี้พันไปหมดแล้ว ก็เก็บก่อนนะคะ มาดูตัวนี้เลยเป็นช็อกโกแลตนะคะ ก็แกะกันเลยนะคะ อุ้ยตก แกะมาได้แล้วนี่เลย ด้านในนะคะ น่าทานมาก เขาจะให้ช้อนมาด้วยนี่ เดี๋ยวจะลองชิมก็แล้ว